สวัสดีค่ะ ที่มาไลฟ์เพราะว่าง่วง แต่ไม่อยากนอน แต่ถ้าไม่ทำอะไรเลยมันก็จะนอน เดี๋ยวบ่ายโมงครึ่งไปเรียนร้องเพลง ก็เลยยังนอนไม่ได้ น้ำหก เพิ่งมาค่ะ เพิ่งมาเมื่อกี้ ใส่ฟิลเตอร์นิดหนึ่งเพราะว่าไม่แต่งหน้า แบบไม่ไหวเลย ง่วงอะ แต่ว่าเป็นคนไม่นอนกลางวันมันก็เลย ทำให้ง่วงไง มันก็ต้องหาอะไรทำ ใครแอบครูแล้วก็แอบมาเล่นตอนทำงานออกไปเลยนะ ออกไปตั้งใจเรียนแล้วก็ไปตั้งใจทำงานซะ อ๋อพักเที่ยง กินข้าวแล้วค่ะ ยายม่าเพิ่งกลับไปเมื่อกี้ เบรกเที่ยงเยี่ยมไปเลย กินข้าวเยอะๆนะคะ เติมน้ำมันแล้วเต็มถังเรียบร้อย E20 พี่อิงซ้อมอยู่ค่ะ ซ้อมตั้งแต่เช้าเลย น่าจะซ้อมเดินหรือเปล่า เห็นลงรูปใส่ส้นสูง เมื่อเช้าคือแบบ โอ้โห เหยียบ 160 จนรถอะได้กลิ่นเครื่องแบบ ได้กลิ่นเครื่องอะ คือแบบ โอ้ ไม่ได้การ สงสัยซื้อรถใหม่ละ ซื้อรถคันใหม่เลย ใบสั่งก็เอาเหอะ ดีกว่าไปส่งเพื่อนไม่ทัน Hello international fans, if you're watching. So me and Marima just went to the airport this morning to send Heidi off to Egypt, and we were like rushing. I was driving and it's kind of dangerous, but at that moment I'm just thinking that I have to be there before Heidi go into the gate. มีรถในฝันไหม มีค่ะ เป็น Audi ค่ะ ที่อยากได้ แต่ว่าน่าจะไม่ใช่เร็วๆนี้ น่าจะแบบแพงไปนะคะ ตอนนี้ก็ดูรุ่นอื่นๆเอาไว้ ที่คอยพะวงเรื่องรถ เพราะว่าอยากเอาคันนี้ที่ใช้อยู่กลับไปให้พ่อ เนื่องจากว่าตอนนี้ที่บ้านมีกระบะคันหนึ่งแล้วมันใหญ่มาก แล้วพ่อก็มองไม่ค่อยจะเห็นแล้วด้วย ก็เลยคิดว่าอยากเอาคันเล็กไปให้แกใช้นะคะ แล้วก็ตัวเองซื้อคันใหม่ แต่ยังไม่รู้เลยอะ กำลังดูอยู่ว่าจะเอา MG หรือว่าเอาอะไรดีที่มันถูกๆหน่อย ตั้งใจทำงานนะคะ BM แพงไป เบนซ์ BM ก็ถ้าจะซื้อจะซื้อมือสอง MG5 สวยแต่ว่าปัญหาเยอะไป งีบหน่อย จริงๆก็อยากงีบนะ แต่ว่าแบบเคยเป็นไหมที่ว่างีบแล้วพอตื่นมามันไม่สดชื่นทั้งวันอะ Mazda Audi เอาไว้ก่อน Audi เอาไว้แบบนู่นนานๆเลย แต่ถ้าเราอดใจมันก็อาจจะได้เลยไหม แต่ไม่เอาอะ ยังไม่สบาย ภาระก็ยังเยอะอยู่ ซื้อคันใหม่ที่แบบ พอขับได้อะไรเงี้ย เอารุ่นที่ซื้อมาแล้วมันจะไม่ต้องมาห่วงว่าแบบว่า คือถ้าจะซื้ออยากซื้อสดไม่อยากมาผ่อนทีหลัง เพราะก็หน้าที่การงานเรามันไม่ได้มั่นคง ถ้าวันไหนแบบว่า เดือนไหนงานไม่มีอะไรเงี้ย ต้องมาเครียดแบบโดนผ่อนเอางวดนี้จะเอาเงินที่ไหนผ่อนรถ จะโดนยกรถไหมอะไรเงี้ย ไม่เอา ก็เลยจะ กะว่าจะซื้อแบบ ซื้อสดเลยทีเดียวจบ ขอกำลังใจสอบสู้ๆนะคะ Mazda มีคน Mazda แบบเยอะมากนะ Mazda 3หรอ นี่อยากได้ Honda Civic ตัวที่ว่าล้านกว่าบาท แต่ว่าแพงมากล้านกว่าบาท แพงไป ต้องศึกษาไปนานๆ เพราะว่าคงไม่ได้ซื้อแบบปุบปับ Civic ตัวใหม่ ออกตัวใหม่อีกแล้วเหรอ ซื้อมือสอง ไม่เอามือหนึ่ง รีวิวหน่อยค่ะ ทำไมถึงชอบพี่วิน เขาเป็นคนน่ารัก เป็นคน ธรรมดาที่พิเศษอะ งงปะ <laughs> คือเขามีความแบบว่า ณวันที่ไปเจอนะ มีความรู้สึกพออยู่ใกล้ๆแล้วแบบ มีความสุขอยากทะนุถนอม อยากทำให้เขาเป็นคนที่โชคดีที่สุดในโลกเลย เขาควรสมควรที่ได้รับความรักแบบ เยอะมากๆอะไรอย่างเงี้ย เขาดูเหมือนเทพบุตรจริงๆนะทุกคน เขาเหมือนเทพบุตรอะ แล้วเมื่อกี้ฟิลเตอร์หลุดไงประเด็น เติมน้ำมันแล้วกินข้าวแล้ว บอสไลฟ์เหรอ ไลฟ์ขายของเหรอ อยากเห็นอะไรปะ เห็นรูปปะ แฟนผมน่ารักจังเลยครับ เจอแบบนี้ก็ตายดีครับ ใครจะมองว่าเขารักก็ไม่เป็นไร พี่แวนดุไหม ไม่ดุค่ะ ถ้าเชื่อฟังก็ไม่ดุ คิวอยู่ไหนคะ คืออยากอู้ Oh my god, thank you so much. Oh my god, thank you so much. คิวช่วยบอกหน่อยว่าคิวอยู่ไหน หางแถวอยู่ไหนตอนนี้ จะไปยืนรอ เวฟ110พะโล้อยู่ในห้องน้ำค่ะ อันนี้คืออะไร What is it? ความยุติธรรมและความเท่าเทียมเหรอ Thank you. พะโล้อาบน้ำ พะโล้อาบน้ำ โลปุ๋งปุ๋ง พี่ฟ้าอยากขึ้นไลฟ์ด้วยเหรอ ลูกขอคุยกับแฟนคลับแป๊บหนึ่งได้ไหม เอ้ย คนตายแล้วเมื่อกี้ พี่ขวัญ เดี๋ยวต้องซื้อชาเขียวละ เพราะว่าเมื่อคืนเสร็จจากแฉก็5 ทุ่มกว่าเที่ยงคืน กว่าจะได้นอนนี่นั่นก็ตี 1กับตี 2แล้วอะ แล้วก็ตื่นเช้าไปส่งดีแล้วก็กลับมา จริงๆวันนี้มีนัดกับหมอฟันด้วย แต่ว่าย้ายไปอาทิตย์หน้าแล้ว ไปไม่ไหวจริงๆเพราะมีประชุมด้วยนะคะกลัวไปไม่ทันก็เลยยกเลิกนัดก่อน Shopee มันส่งอันนี้มา <coughs> Shopee มันส่ง notification มามันก็เลยสะดุ้งอะ อีกนิดนึงจะหลับแล้วนะ แฟนคลับให้ น่ารัก น่ารักมาก ไปนอนดีกว่า อ๋อ แล้วก็วันนี้มีไลฟ์นะคะทุกคนอย่าลืมดูนะ มีไลฟ์ตอน1 ทุ่มกับบ้านมหาเฮงนะคะ แล้วก็29ไปดูคอนเสิร์ตกันด้วยเนาะ น่ารักไหม เป็นนก อาบน้ำแล้วค่ะอาบตั้งแต่เมื่อเช้าแล้ว เฮ้ยเหมือนสิงโตเลยอะ พี่ขวัญใจเย็นพี่ขวัญ พี่ขวัญใจเย็น ฮะสรุปว่าที่ปวดท้องที่ปวดอะไรอย่างเงี้ยมันคือกรดไหลย้อนจริงๆด้วย คือไม่เคยเป็นกรดไหลย้อนไงก็เลยไม่รู้แต่แบบ ทรมานเหมือนกันนะ กินกาวิสคอนไปอะดีแล้ว พี่ขวัญ พี่ขวัญหยุดก่อน พี่ขวัญหยุดก่อน <laughs> พี่ขวัญหยุดก่อน กลัวเป็นโรคกระเพาะมากเลยก็เลยแบบ ชอบกินตลอดเวลาไง <laughs> เคยเป็นโรคกระเพาะรอบหนึ่งตอนนั้นเดี๋ยวเล่าให้ฟัง เคยเป็นโรคเมื่อก่อนไม่ค่อยกินข้าวแล้วก็เป็นโรคกระเพาะแล้วคุณยายอ่ะ คุณยายตอนนั้นคุณยายยังอยู่ยังมีชีวิตอยู่ก็บอกว่า กินข้าวด้วยนะลูกเดี๋ยวก็เป็นโรคกระเพาะหรอกพูดทุกวันที่โทรมาจนเป็นจริงๆก็เข้าโรงพยาบาล หลังจากนั้นก็กลายเป็นว่ากิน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 ตลอดเลย คิดถึงยายเหมือนกันนะ พี่ขวัญหยุดก่อน ห้ามไม่ทัน อ๋อแล้วก็ให้กำลังใจหนูดีกันด้วยนะนางแฮชแท็กหนูดีมีนมขำมากนางก็ไปทำหน้าอกมาแล้วนะคะก็ หน้าอกหน้าใจ กับจิรธรคลินิกเนาะ เห็นส่งรูปมาแล้วก็บวมอยู่ ขอให้น้องหายไวๆ แล้วก็ไฮดี้น่าจะถึงประมาณค่ำๆเนาะหรือเปล่า หรือว่ากี่โมงไม่รู้สิ อียิปต์อยากไปเหมือนกันนะ หนูรู้ไหมว่าหนูมียาติดห้องไว้ตั้งแต่ยาคือตั้งแต่ตอนที่หนูอยู่ในกองอะ ที่แฟนคลับ ส่งยามาให้อะ เป็นเด็กส่งยา แฟนคลับส่งยามาให้เยอะมากว่าจะเป็นอีโนกาวิสคอนพารา น้ำเกลือ ผ้าพันแผล แก้หวัด แก้คัดจมูก แก้ภูมิแพ้ น้ำยาล้างตา น้ำยาล้างจมูก เคลือบกระเพาะ กระต่ายบิน คือแบบ โรงพยาบาลขนาดย่อยอยู่ในห้องนี้ My bunny is in the toilet เป็นอีกแล้วอ่ะทุกคน เนี่ย ไม่ชอบเลยอ่ะ มีพี่แฟนคลับคนหนึ่งเขาเป็นพยาบาลด้วย เขาก็จะชอบแบบว่า เอายามาให้ตอนที่อยู่ในกองที่ว่าเดินปวดขาก็จะมีสเปรย์พ่น ยาทายากิน มีการเขียนวิธีด้วยนะว่าใช้ยังไงกินยังไงอะไรเงี้ย นอนกับแฟนจบ นอนละ ไปแล้วบอสไลฟ์อยู่ไปดูบอสกันทุกคน ไม่นอนแล้ว นอนไม่ได้ เดี๋ยวไม่ตื่น ค่อยนอนคืนนี้ ทำได้ปะ ไปแล้วนะ ไว้เดี๋ยว เจอกันในไลฟ์คืนนี้นะคะ ตอน1 ทุ่มบ้านมหาเฮง เตรียมความปังความ เลิศ ความเฮงได้เลยนะคะ ใครที่ทำงานวันนี้ก็สู้ๆนะ ขอให้เป็นวันที่ดีนะคะ ถ้าแบบโดนเจ้านายดุโดนติโดนอะไรอย่างงี้ก็นั่งอยู่นิ่งๆกับตัวเอง หายใจเข้าลึกๆ ทานน้ำแล้วก็ยิ้ม แล้วก็บอกว่าไปเว้ย แล้วก็สู้ต่อ ส่วนใครที่เรียนก็ตั้งใจเรียนนะคะ แกล้งคุณครูพอเป็นพิธี พี่ขวัญคือหนูต้องไป พี่ขวัญถึงจะหยุด แล้วก็วันนี้ผลออกแล้วนะคะ ได้ที่1ของแคสนะคะ อาทิตย์นี้ก็ขอบคุณมากๆเลย เพราะว่านี่ก็โหวตให้ตัวเองทุกวันทุกเช้าทุกกลางคืนก่อนนอน เราต้องไปเอารางวัลนี้มาด้วยกันนะคะทุกคน ให้เขารู้ไปเลยว่าแฟนคลับชาล็อตยิ่งใหญ่เกรียงไกรไทยแลนด์แค่ไหน ไปก่อนนะ เจอกันคืนนี้นะ บ๊ายบายรักนะคะทุกคน ทุกความสำเร็จของชาทุกคนคือผู้อยู่เบื้องหลัง ไปแล้วนะ ให้เจ้าความสุข